สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนกับช่องแทนเถิดเทิงบันเทิงหวยลาวไทยนะครับอันนี้เป็นข้อมูลนะครับของหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่16กรกฎาคมอันนี้ไม่ทราบว่าจะออกหรือเปล่าเนาะเพราะสถานการณ์โควิดช่วงนี้นะครับกำลังเป็นที่รู้ๆกันอยู่นะครับ เอาเป็นว่ามันยังเป็นความหวังของเราอยู่นะเราไม่สามารถทำอะไรได้ มากไปกว่า ยังมีหวังสิ่งนี้ก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาล เพื่อจะถูกรางวัลกับเขาบ้างนะครับเอาเป็นว่า แทนพยายามเต็มที่ครับช่วยเหลือได้ในสิ่งนี้ก็จะช่วยเหลือนะครับ ข้อมูล อันนี้ข้อมูลร่างของหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่16กรกฎาคมนะครับของแอดมิน Bypupisitpu นะครับแอดปูนะครับผมเคยจำได้ว่าครั้งก่อนหน้านู้นงวดที่ออก861นะครับอันนั้นเป็นข้อมูลเด่นบนที่ว่าได้8มาทุกสูตรนะครับผมแล้วออก861อันนี้งวดที่แล้วแอดหาข้อมูลของแอดปูไม่เจอนะครับมางวดนี้นะครับ16กรกฎาคมที่เห็นมาแล้วเนี่ยคือข้อมูลเด่นล่างนะครับสูตรเนี่ยของท่านอาจารย์เนี่ยคือมันก็หลายสูตรอยู่นะครับ4 5 6ประมาณ7สูตรที่เห็นนะครับเด่นล่างนะครับทุกสูตรมาคือ3เนาะมีเด่นล่าง ตัวเดียวนะครับ5สูตรได้3แล้วก็เด่นล่าง2ตัวมาตัวชนกันที่3 <coughs> ความเป็นไปได้อย่างที่แอดบอกนะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดเพราะฉะนั้น ถ้ามันจะหลุดทั้งหมดมันแอดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้เนาะ มันต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งเดินถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งเดินมันก็หมายความว่า3ต้องมาเพราะฉะนั้นแอดคิดว่าเด่นล่างงวดนี้มี3 3แล้วจำ2สูตรของแอด สาครนามันได้ไหมครับที่งวดที่แล้วได้9ที่แอด หยิบมานะครับ เอามาลงให้ชมนะครับงวดนี้มันได้7กับ5ถ้าเป็นไปได้นะครับ3 7กับ3 5กอดแน่นๆไว้ก่อนนะครับกอดแน่นๆไว้ก่อน มันจะมาไหมไม่รู้นะครับ3 7 3 5นะครับแต่ข่าวมาแว่วมาไม่ได้ข่าวหรอกครับ8ดังมากข้างล่างนะเอาเป็นว่า3มาพิจารณาเก็บไว้ถ้า7กับ5ของสูตรอาจารย์สาครนามันยังเดินต่อนะครับมาตัวหนึ่ง ก็จับใส่3 7 3 5นะครับผม ถ้าไม่มาเลย ก็ตัวใครตัวมันละเด้อเอาเป็นว่าข้อมูลของแอดปูนี้เชื่อถือได้นะครับท่าน ลงเป็นประจำอยู่แล้วแต่หาข้อมูลไม่ค่อยเจอนะครับติดตามต้องไปหาว่าเฟซท่านใช้ชื่อว่าอะไรนะครับเอาเป็นว่าขอให้โชคดีกับหวยรัฐบาลล่างงวดนี้นะครับเด่นวิ่ง3จับคู่3 7 3 5ไปก่อนนะครับผมเอาเป็นว่าโชคดีครับสำหรับ ข้อมูลหวยรัฐบาลล่างนะครับสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆเนาะต้องพูดไว้ครับโชคดีครับ